โอ้ยน่ารักหวานจัดเต็ม บัวนลินทิพย์เปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการบอกเลยว่าหล่อมากคนบันเทิงยังโผแซว เรียกว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาเปิดใจว่าไม่โสดแล้วมีคนคุยแล้วแต่ยังไม่พร้อมเปิดตัว ล่าสุดอวดความหวานความน่ารักจัดเต็มมากๆ เรียกว่าเป็นนางเอกที่คลั่งรักไปอีกหนึ่งคนเลยทีเดียวละค่ะ โดยล่าสุดนางเอกสาวคนสวยบัวนลินทิพย์สกุลอ่องอำไพ ลงภาพย้อนหลังวันเกิดโดยโมเมนต์ดังกล่าวมีหวานใจหนุ่มนอกวงการร่วมเฟรมด้วย ขณะที่ ไอ จี Story เองก็อัปเดตบรรยากาศจัดเลี้ยงปาร์ตี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดกับกลุ่มเพื่อนสนิท และมีหวานใจอยู่ข้างกายไม่ห่างกันเลยทีเดียวละค่ะ สวยหล่อน่ารักเหมาะสมกันสุดๆเลยค่ะ ในขณะที่คนบันเทิงและแฟนๆต่างร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้สาวบัวนลินทิพย์ คนบันเทิงมีโผแซวบอกว่าหล่อค่ะ ว้ายเปิดตัว Happy Birthday นะคะ sis mini heart สม่ำเสมอ บัวมีตอบกับช่างสังเกต เรียกว่าน่ารักสุดๆค่ะ หลังล่าสุดนางเอกสาวคนสวยบัวนลินทิพย์เปิดตัวหวานใจแล้วเรียบร้อย เป็นหนุ่มนอกวงการที่หล่อมากๆ กับงานวันเกิดของบัวนลินทิพย์นั่นเองค่ะ